หนูยืนขึ้นดิลูกจะได้มองเห็นชัดๆใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมีนา จะไปลาดยาว
ไปซื้อนะคะ ไปซื้อนมให้น้องนาทีค่ะ
ซื้อนมให้น้องนาทีกิน มัมมัม แต่น้องมีนาเลิกขวดกินแล้วนะคะ
โอเคค่ะ น้องมีนาเลิกขวดนมแล้วค่ะ เลิกกินขวดนมแล้วค่ะไหนโชว์ฟันนี่ฟันสวยเปล่าเลิกขวดนมแล้วนะโอ้โหฟันขาวสวย ฟันไม่มีแมงเลยจ้า
เมื่อวานพี่มีนาแปรงฟันมาด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะจริงหรือเปล่า
จริง เวลาพี่มีนาไปซื้อแปรงยาสีฟันมา พี่มีนาก็เป็นทั้งหมดนี่เลยค่ะ ยาสีฟันนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปลาดยาวก่อนนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปลาดยาวกันก่อนนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปแม่ขอยืม